ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวคุณแม่นะคะ เป็นครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเป็นอย่างมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่แก๊งแม่ๆได้แนะนำโปรไบโอติกตัวนี้นะคะ จะบอกว่า นี่นะคะ น้องพร้อมทำให้มันเข้ากับในวิดีโอมากได้ไหมยังอีกยังอีกลุกนั่งลง นั่งลง นั่งพยานะอย่ามองหน้าแม่กัน นั่งลงนั่ง นี่นะคะตั้งแต่ นี่นะคะ ตั้งแต่แก๊งแม่ๆนะคะเขาได้เนี่ย โอ้ ดึงหน้ามาหอม นั่งลงนั่งลงนั่งลง ไม่ได้ถ่ายอย่างนี้ ยังอีกมันมันเป็นยังไง แล้วหนูก็อย่าดื้อ
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
แม่ทำงานก่อนลูกทำงานจะได้มีตังค์ซื้อนมเนาะจะได้มีตังค์ซื้อนมยังอีก โอ้โอ้นั่งอยู่เฉยอยู่เฉย
เอามาบีมานี่มา
เฉย
เอาบีมา นั่งลง นั่ง
อ้าว ตอนนี้ไม่ได้ถ่าย
นั่งเลย ให้แม่
นี่นะคะตั้งแต่แก๊งแม่ๆเขาได้แนะนำให้รู้จักโปรไบโอติกตัวนี้นะคะทางบ้านคุณแม่ก็หมดปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายไปเลยค่ะน้องก็นิ่งมากยิ่งขึ้น นี่นะคะตั้งแต่คุณแม่ได้โปร